นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บริษัทบงกชทมิฬและวงตระกูลที่ซ่อนเร้น นายจะไปไหม เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลั่ว ฮวางซางก็อึ้งงันไป ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าตัวลั่วน่าเบื่อมากมาโดยตลอดก็ตาม แต่กลับต้องยอมรับว่า หลังจากที่ผ่านสงครามเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมานับครั้งไม่ถ้วน เขาได้คิดว่าตัวลั่วเป็นเพื่อนร่วมทางที่ขาดไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ เมื่อรู้ว่าตัวลั่วจะไป ในใจของเขาก็อดที่จะเกิดความรู้สึกสับสนขึ้นมาไม่ได้ หลังจากนั้น เขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็ถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า ทำไมต้องไปด้วย ถึงแม้ว่าศักยภาพของนายในตอนนี้จะไม่เลวเลยก็ตาม แต่ถ้าเดินทางคนเดียวแล้วก็ย่อมเกิดความเสี่ยงและประสานการทำงานกันได้น้อยด้วย ถ้านายไม่มีเหตุผลที่เหมาะสมกับฉัน ฉันก็ไม่ให้นายไป เอ้ย บัดซบเอ้ย อย่าทำตัวหน้าสะอิดสะเอียนแบบนี้ได้ไหม พูดเหมือนชายหญิงรักกันมานานแล้วจะเลิกกันอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ฉันยังเป็นผู้ชายบริสุทธิ์อยู่นะ ในขณะที่มองไปยังท่าทางจริงจังนั้นของฮวางซาง ตัวลัวก็อดที่จะเย็นสะท้านขึ้นมาไม่ได้ หลังจากนั้นกลับปรากฏรอยยิ้มอย่างเหนื่อยหน่ายขึ้นมาแล้วพูดขึ้นว่า อย่ากังวลไปเลย ฉันอยู่ที่นี่ก็ไม่เลวอะไรนะ ไม่ได้หนีไปไหนอยู่แล้ว ห่างกันแค่สองสามวันเอง เมื่อพูดถึงตรงนี้ตัวลัวก็ยักไหล่ จากนั้นก็พูดต่อว่า ใครให้ครอบครัวของฉันมากันล่ะ ภาระหน้าที่ครั้งที่แล้ว เพราะพวกนายจัดการแล้ว ครั้งนี้พวกเขาถึงต้องมาหาถึงที่ ถ้ายังปล่อยให้พวกเขาปล่อยไก่อยู่แล้วก็ <laughs> คาดว่าคงจะน่าเวทนาอย่างแน่นอน ครอบครัวของนาย ฮวางซางอึ้งงันไป หลังจากนั้นก็เพิ่งจะตอบสนองกลับมา ตัวของเขาสั่นไปทั่วทั้งตัว ใบหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้น นายกำลังพูดถึงบริษัทเบื้องหลังของนายใช่ไหม ทำไมพวกเขาถึงต้องมาหานายด้วยล่ะ จริงๆแล้วเขายากที่จะเชื่อเช่นเดียวกัน พวกเขาเพิ่งจะติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้วันนี้ คนของบริษัทตัวลั่ว ทำไมจึงได้มาหาถึงที่ เมื่อรู้ว่าท่ามกลางจุดจบโลกนี้ ทุกรอบด้านภายนอกล้วนแล้วแต่มีซอมบี้และสัตว์ประหลาด อีกทั้งการสื่อสารและเครือข่ายที่มีก็แทบจะติดขัดทั้งนั้น แม้กระทั่งบนฟ้าก็ยังมีอันตรายหลากหลายรูปแบบ ต่อให้เป็นเครื่องบินก็ไม่สามารถใช้การได้ คนเหล่านี้จะไปมั่นใจถึงตำแหน่งของตัวลั่วและมาหาเขาได้ยังไง หรือว่าบริษัทนั้นมีอภินิหารที่กว้างใหญ่มาก ในเวลานี้ฮวางซางก็เกิดความรู้สึกสงสัยและตื่นตกใจอยู่เต็มหัวใจ ฉันขอเดาว่ามันต้องเป็นเล่ห์เหลี่ยมของพวกหมอดูที่สามารถทำนายได้ดังเทพอะไรเหล่านั้นแน่ๆ ไม่อย่างนั้น คนของบริษัทไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันอยู่ที่นี่ ตัวลัวยักไหล่ จากนั้นก็พูดว่า <laughs> พูดจริงๆนะ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นเอชโพดำในบริษัท ดูจากเหตุผลแล้ว ก็พูดได้ว่าเป็นถึงระดับโจ๊กเกอร์เลยก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลับยังมีความลับมากมายที่ซ่อนอยู่ในบริษัทแห่งนี้ ดังนั้นฉันจึงไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แน่ชัดว่าแข็งแกร่งมากแค่ไหน สิ่งเดียวที่รู้ก็คือ ทุกประเทศบนโลกนี้ แทบจะติดต่อมายังบริษัทของเรา นักการเมืองของประเทศเหล่านี้ ต่างก็มาหาคนของบริษัทของเราอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อให้เราไปล้างแค้นและสังหารบุคคลสำคัญ และในเวลาเดียวกัน ก็เชื้อเชิญคนของบริษัทเราไปรับหน้าที่ปกป้องตัวเอง ไม่ให้ถูกคนอื่นจ้างนักฆ่าของบริษัทมาจัดการได้ ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัวฮวางซางก็อดที่จะแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา ก่อนถามขึ้นว่า มีคนเชื้อเชิญบอดี้การ์ดในบริษัทของพวกนาย ไปต่อกรกับนักฆ่าของบริษัทนาย อะไรกันเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่นักฆ่าจะรู้ว่านี่คือคนของตัวเองแล้วไม่ลงมือ นายไม่เข้าใจบริษัทของพวกเราหรอก ตัวลัวส่ายหน้าแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า ในบริษัทมีเพียงแค่คำว่าหน้าที่และแพ้ชนะเท่านั้น ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวเอง ภายใต้สถานการณ์นี้ ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถแทรกแซงเข้ามาได้ แม้กระทั่งยังต้องคิดหาวิธีฆ่าอีกฝ่าย เมื่อพูดถึงตรงนี้ ใบหน้าของตัวลั่วก็ปรากฏรอยยิ้มเย็นชาขึ้นมาทันใด เพราะกฎเกณฑ์ของบริษัท ถ้าสังหารคนภายในเพราะหน้าที่ บริษัทไม่เพียงแต่จะไม่ลงโทษเท่านั้น อีกทั้งยังนำเงินทองของผู้ตายเป็นของรางวัลมาส่งมอบให้แก่คนที่ฆ่าเขาได้อีกด้วย ทำไมถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ คำพูดของตัวลั่วทำให้ฮวางซางรู้จักกับคำน่ากลัวของบริษัทนั้นได้อย่างชัดเจน และในเวลาเดียวกันก็เป็นกังวลกับความปลอดภัยของตัวลั่วด้วย โหดร้ายเหรอ <laughs> ยังโอเคอยู่ ตัวลั่วเบะปากก่อนพูดว่า <laughs> ฉันบอกแล้วว่าศักยภาพของบริษัทเรานั้นมีมากมายมหาศาล ถ้ายังหมุนเวียนเปลี่ยนผันอยู่ในหมู่เกาะประเทศอยู่แล้วก็ มีเพียงบงกฎทมิฬที่สามารถรับมือกับบงกฎทมิฬได้เท่านั้น อ๋อจริงสิ บงกฎทมิฬเป็นชื่อของบริษัทเรา ฉันเองก็ไม่รู้ทำไมว่าถึงตั้งชื่อนี้ พวกเขามาหานายทำไม ควางซางขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนถามขึ้นว่า ไม่น่าใช่เรื่องที่ให้นายไปเสี่ยงอันตรายอะไรแบบนั้นหรอกนะ เฮ้ย ไม่มีอันตรายสำหรับบริษัทของเราหรอก แต่นายวางใจเถอะ ฉันเองก็ถือว่าเป็นของที่สำคัญของบริษัท พวกเขาคงจะยอมให้ฉันตายไม่ได้หรอก ตัวลั่วบิดตัวด้วยความเกียจคร้านแล้วพูดขึ้นว่า เอ้ย อีกอย่าง ถึงแม้ว่าบริษัทจะมีกฎเกณฑ์ที่โหดร้ายมากก็ตาม แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ถือว่าเลวร้ายสำหรับตัวเองยังพอเชื่อถือได้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ตัวลัวก็ดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แล้วพูดว่า อ๋อจริงสิ ฉันขอตัวอย่างและสูตรเซรุ่มไวรัสนั่นสักส่วนหน่อย ฉันจะเอาไปสร้างเป็นผลงานให้บริษัทสักหน่อย อีกอย่าง ความสามารถของบริษัทก็มีมากด้วย พวกเขาน่าจะสามารถกระจายเซรุ่มไวรัสเหล่านั้นออกไปทั่วโลกได้ ถึงตอนนั้น สถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นกว่านี้ อืม ไม่มีปัญหาสำหรับความต้องการของตัวลั่วฮวางซางตอบรับได้อย่างไม่ลังเล ถึงอย่างไร ตัวอย่างของเซรุ่มไวรัสนี้ก็เป็นของส่วนหนึ่งของตัวลั่ว อีกทั้งเขาก็หวังที่จะสามารถกระจายเซรุ่มไวรัสเหล่านี้ออกไปให้ทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว มนุษย์เหล่านี้จะได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากขึ้น หลังจากนั้นก็ค่อยเตรียมความพร้อมรับมือกับเพศภัยครั้งที่สอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหายนะอันน่ากลัวเช่นนี้ ในตอนนี้จึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าประชากรกลุ่มน้อยและประเทศชาติอีกแล้ว มีเพียงแค่การร่วมมือกัน ช่วยเหลือกัน ถึงจะทำให้มนุษยชาติยืนหยัดสู้ต่อไปได้ อืม งั้นก็ดี ไม่ต้องไปส่งหรอก เดี๋ยวฉันไปแค่สามวันห้าวันก็น่าจะกลับมา ตัวลั่วพยักหน้า หลังจากนั้นก็หมุนตัว เตรียมเดินจากไปโดยไม่พูดจาไร้สาระอีก เฮ้ย ในขณะที่ตัวลั่วกำลังจะเดินจากไป ควางซางก็เรียกเขา จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดขึ้นว่า อย่าตายนะ ขอแค่นายไม่ตาย ฉันก็มีวิธีรักษานาย <laughs> นึกไม่ถึงว่าน้องแมลงสาบจะเป็นห่วงฉันด้วย วางใจเถอะ ฉันเป็นไพ่เอชโพดำเชียวนะ บริษัทไม่ปล่อยให้ฉันตายหรอก เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ตัวลัวก็กระตุกยิ้มมุมปาก จากนั้นก็พูดโดยไม่หันหน้ากลับไปว่า ตัวเองก็ระวังด้วยล่ะ อย่าให้ฉันกลับมาแล้วเห็นหลุมศพที่มีหญ้าขึ้นยาวของนายก็แล้วกัน <laughs> เมื่อพูดจบ ตัวลัวก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า จากนั้นก็กระโดดลงจากตึกสูง แล้วก็กระโดดไปข้างหน้าอีกสองสามครั้งจนหายลับตาไป ไอ้เจ้านี่ ในขณะที่มองไปยังเงาที่จากไปของตัวลัว ฮวางซางก็ส่ายหน้า ในเวลาเดียวกันก็เกิดความคิดที่จะตามหลังตัวลั่วไปดูหน่อยดีไหม แต่เขาก็สลัดความคิดนี้ออกไป ในเมื่อตัวลั่วเห็นว่าสามารถควบคุมได้ งั้นคนของบริษัทบงกชทมิฬก็คงจะไม่ทำร้ายตัวลั่วอย่างแน่นอน ถ้าตัวเองหุนหันพลันแล่นไปแล้วก็ บางทีอาจจะก่อกวนข้อห้ามของคนอื่นก็ได้ ตรงกันข้าม ก็อาจจะถึงขั้นเข้าใจผิดและเกิดการขัดแย้งกันอย่างรุนแรงได้ เมื่อนึกถึงกริชสีดำอันแปลกประหลาดด้ามนั้นของตัวลั่ว รวมทั้งบริษัทบงกชทมิฬที่เดินทางมาหาตัวลั่วอย่างง่ายดายท่ามกลางวันสิ้นโลกแบบนี้ จนกระทั่งจัดคนมา ฮวางซางอดที่จะรู้สึกสนใจต่อบริษัทบงกชทมิฬไม่ได้ บริษัทบงกชทมิฬนี้มีประวัติความเป็นมายังไงกันแน่ โฮส บริษัทที่ตัวลั่วอยู่ น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการสืบทอดจากสมัยโบราณด้วย ในตอนนั้นเอง เสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวของควางซางอย่างฉับพลัน ก่อนที่ระบบจะทำการคัดเลือกคุณสมบัติให้แก่ตัวลัว ก็สัมผัสได้ ไม่ว่าร่างกายที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวลัว หรือกริดในมือของเขา ก็ล้วนแล้วแต่มีร่องรอยการสืบทอดในสมัยโบราณอยู่ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าระบบยังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว ดังนั้นจึงยังไม่สามารถมั่นใจได้ว่าเป็นการสืบทอดมาจากสายไหน มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสืบทอดสมัยโบราณเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ควางซางก็ขมวดคิ้วขึ้นมาในทันที แต่เมื่อดูจากบริษัทบงกชทมิฬที่ตัวลัวได้กล่าวไว้ ถูกสร้างขึ้นมาเนิ่นนานแล้วนั้น พลังกระแสเหนือธรรมชาติเพิ่งจะสิ้นสุดลง พวกเขาจะสืบทอดได้อย่างไร วิถีแห่งการสืบทอดด้วยของใช้ต่างๆนั้น มีคุณค่าและสูงส่งมากที่สุด แต่กลับไม่ได้เป็นเพียงอย่างเดียว แม้กระทั่งลัทธิเต๋าก็ยังต้องเตรียมการสืบทอดอื่นๆไว้อีกมากมาย ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าบริษัทบงกชทมิฬอาจจะสืบทอดโดยผ่านทางเส้นทางอื่น แล้วเติบโตมาได้บนพื้นฐานนี้ เชื่อเถอะว่าในโลกใบนี้ นอกจากบริษัทบงกชทมิฬแล้ว น่าจะยังมีอำนาจหรือวงตระกูลอีกไม่น้อย ที่สามารถใช้วิธีการสืบทอดเหมือนกัน ถ้าโฮสต์ได้พบพวกเขาหลังจากนี้แล้วก็ไม่ต้องยั้งมือ ถึงยังไงพวกเขาก็เตรียมตัวมายาวนานกว่าโฮสต์อยู่แล้ว หรือรอจนกระทั่งให้กระแสพลังเหนือธรรมชาติที่ทะลักเข้ามา ดังนั้นเมื่อเพศภัยมาถึง พวกเขาจะเติบโตเร็วยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดอย่างแน่นอน อ๋อ มิน่าล่ะ บริษัทบงกชทมิฬจึงได้มาหาตัวลั่วโดยเร็ว ดูเหมือนว่าภายในบริษัทของพวกเขา ต้องซ่อนคนที่มีความสามารถเอาไว้จำนวนไม่น้อยอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ แววตาของฮวางซางก็ฉายความเด็ดเดี่ยวขึ้นมาในทันใด และในเวลาเดียวกัน ก็นึกถึงคนที่โพสต์บนอินเทอร์เน็ตนั้นขึ้นมาได้ ถ้าเขาเดาไม่ผิด คนที่โพสต์นั้น น่าจะได้ผู้สืบทอดอารยธรรมโบราณ เพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นของสายไหน หลังจากที่หายนะมาถึงโลกใบนี้ ก็เกิดการแปรเปลี่ยนภัยอันตรายมากมาย ใครๆก็ไม่รู้ว่าวงตระกูลและอำนาจเหล่านี้จะปรากฏขึ้นมาหลังเพศภัย การโจมตีโลกในตอนนี้ และยังทำให้มนุษย์พบเจอกับหายนะและความเสี่ยงด้วย แต่หวังว่า ทั้งหมดนี้จะไม่เลวร้ายมากกว่านี้